เด้อพี่น้อง อย่าว่าเอ็นมินเด้อ <laughs> พี่น้องอย่าว่าเอ็นมินเด้อ อย่าว่าเอ็นมินเว้าดูจักเว้าอิหยังบ่ได้เลขจักเที่ยเข้ามาบ่ได้เลขจักเที่ยอาจารย์หนองปรือเราเว้าบ่เก่งเด้อครับเด้อผมขออนุญาตเว้าว่า เราเราสิบ่เว้าเลยเหรอครับก่อนเฮาบ่ถามครับผมเดี๋ยวไปกราบนมัสการอาจารย์หนองปรือจะเข้าก่อนเดี๋ยวให้เราพักผ่อนเดี๋ยวสิพามึง นี่อาจารย์ อาจารย์กราบนมัสการครับ โอ้น้ำก็บ่ได้เอามาเอาพ่อง เอาน้ำดากลมน้ำแน่กับนมหน่อยไหมโอ้ยลืมซื้อนะอาจารย์มุ่นนั่งก่อนครับอาจารย์นะยืนบ่ค่อยถนัด แอดก็เว้าหลายเกินเพิ่นว่าโอ้เจ้าสิว่าจะไดครับคุณพี่มาริมาริสอนมาริสเพิ่นว่าคันบ่เว้าก็สิเว้าจะไดครับ เอาเอาข้างล่างนี่ละง่ายๆเฮามาจากเอานอกเสีย ไปมาได้แต่คุณปิยาคุณนาคไว้เอาหม่องที่สิเฮาจะเทียเนี่ย ขออนุญาตเด้อครับ อู้อาทิตย์หน้าอาจารย์จังหน่อยนึงผิดพลาดขอโทษขออภัย โอ้ยอย่าว่าไอ้มินเว้าดูเด้อครับเด้อพี่น้องท่านใดที่เขาว่าเว้นมันเว้าหลายก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าการเฮาบ่เว้ามันก็บ่เป็นการจัดรายการนะครับพี่น้อง เนาะคันสิมาอุ๊อะอุ๊อะอุ๊อะพี่น้องนั่งอยู่ทั้งข้างๆก็เก่งจักมันเว้าหยังอาสร้าง มันสิเว้าหยังมันก็บ่เว้าจังซี่นะมันก็อันนี้เนาะสู้ๆเด้อครับผมเอาเสี้ยนไม้ก็ได้ค่ะแอดครับผม ครับก็ เอ้ากระดาษนี้ก็บ่ได้เอามา เลยมาแตะโตเลยบัดทีนี้หวยหลงว่าซั่น อ่ะพี่น้องเฮานะผมกราบนมัสการอาจารย์นำกันด้วยครับเด้อสาธุอาจารย์นำกันนะครับผมนะครับ ครับคนแท่งต้องใส่เงินกินหลายงวดแล้วไม่ถูกเยอะให้นี่ไปแล้วได้เยอะไม่น่าเหนียวน่าจะแบ่งให้อนามันแอดซัง ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อนมัสการพี่น้องเฮาครับอาจารย์อยู่หน้านี่แหละครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็นมัสการสาธุนะครับใส่คำว่าสาธุสาธุนมัสการนำกันนะครับเด้อนะครับพิมพ์คำว่านมัสการหรือสาธุเข้ามานะครับผมหรือท่านใด ที่พิมพ์บ่ค่อยแข็งแรงคุณแม่แม่คุณป้าป้านะครับผมก็กดเก่าเข้ามานะครับกดเก่าเข้ามาได้ครับเด้อ ส่งสีหน่อยใจหลายเนาะสู้ๆ <laughs> คุณกัลยา คุณอามีสาธุสาธุเด้อพี่น้องครับสาธุเข้ามานะครับตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังอยู่ให้พี่น้องเฮาพิมพ์คำว่าสาธุสาธุเข้ามานำกัน นะครับผมนะครับเฮาสิได้ฮู้นะครับ ครับผมว่าพี่น้องเฮาท่านใดนะครับ โอ้สาธุสาธุครับผมโอ้พิมพ์สาธุเข้ามาครับพี่น้องครับผมเพราะว่าตอนนี้อาจารย์น้องปือก็อยู่นำแอดมินแล้ว นะครับผมก็อยากให้พี่น้องนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับครับผมเอาครับผมสาธุสาธุเด้อ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียงไม่หอดอยู่หรอวะนะครับ ผมขออนุญาตไปเอาน้ำกับนมมาถวายอาจารย์ก่อนลงมาลงมาแต่ตัวครับพี่น้องเสียงอาจสิขาดตัวหน่อยเด้อผมกำลังสิย่างไปรถได้นี่ถวายน้ำมาน้ำกันนะครับเด้อกับนมโอ้หนักอยู่ครับ พี่น้องสาธุสาธุไปน้ำกันครับ นะครับ เออ นะครับพี่น้องเขาถวายน้ำถวายยังน้ำกันแล้ว โอ้วาวรถแอดก็จะบอซีเรียสครับผมนะครับ ครับสาธุสาธุน้ำกันนะครับผู้ประกาศยังกับเรามาหรือเปล่าสมมติ รอเดี๋ยวรอไอ้ของพ่องก่อน ครับ ในเลขตัวใดเพิ่งเข้ามายังมาท่านใดเด้อครับเด้อพี่น้องครับตอนนี้กำลังมาฮอดครับ ว่านั่นก็มัวแตะฝอยอยู่ ครับก็มัวแตะฝอยอยู่ว่านั่น รอไอ้พ่องกันครับ ไอ้พ่องเพิ่นอันนี้อยู่ครับสาธุสาธุสวัสดีนะครับเด้อโอ้สองพันห้าร้อย ปาดพี่น้องเขาจะได้มามึงอาจารย์ลายเด้อ อาจารย์ครับ ได้เลยดีเลข ได้แล้วเนาะนะครับ อืมนะครับตอนนี้อาจารย์ ฉาบสร้างเพิ่นสิเริ่มฉาบใกล้แล้วแล้วบ่ครับ
จะฮอดไปแล้ว
โอ้ แต่แต่เงินที่ที่สร้างนี่แล้วแล้วเนาะ
เงินนี่สิจากค่ากาแฟนี่แล้วแล้ว
แล้วแล้วพอแล้วครับผมนะครับ อาจารย์เพิ่นก็ว่าพอแล้วเด้อครับผมขอบคุณแอดเขามาพูดไปเรื่อยๆครับผมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเป็นขออนุญาตเว้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเขามาแล้วโอ้ยจะมันเว้าอีหยังยามใดมันสิเอาเลขมาให้ผู้ลางคนเขามาเนาะ มันเป็นรายการสดนะครับพี่น้องครับเป็นคลิปนี่เฮาสิเอาเลขให้เลยสินะครับผมอันนี้มันเป็นรายการสดนะครับ แต่เขามาไม่สาธุนะครับ พิมพ์คำว่าสาธุสาธุเด้อนะครับผมนะครับไม่ก็จะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เห็นไหมครับผม
นั่นครับพี่น้องเห็นป่ะครับผม บ่จะเอาจะได้บ่ชัดน้องบัดทีนี้พี่น้องเฮาเป็นละลายเบอร์เบอร์เคบ่ชัดเคบ่ชัดชัดแล้วชัดแล้ว
ชัดไหมครับผมพี่น้อง
วิ่งลูดเห็นอยู่จ้าเอาเอาเอา
ทั้งพี่
โอ้พี่น้องเฮาจะได้ชัดบ่ชัดเนาะ พ่อเห็นอยู่จ้าเปิดกล้อง ปิดเปิดกล้องไหมมันเป็นไลฟ์สดไหมครับมัน
ชัดค่ะ
มันอันนี้บ่ได้ โอ้ทางไอ้บ่พ้องเขาดูดขึ้นมาหมดแล้วชัดแล้วครับผมอ้าวชัดแล้วครับพี่น้องเอา เอาสีเด้อครับพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมที่เขามาแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง ชัดแล้วครับโอเคโอเคครับผมนะครับชัดแล้วครับผมมันมามัน drop ๆเป็นช่วงๆนะครับพี่น้อง ชัดเจนดีแล้วครับผมอ่า นี่พี่น้องบ่ครับพี่น้องตัวนี้บ่ครับจำได้บ่ จำได้งวดห้าศูนย์บ่ร้อยห้าสิบนะ
แม่น
นี่เดียวกันเลยครับบ่มีเปลี่ยนบ่มีแผนบ่มีหยังเลยนี่ นี่ครับเห็นพี่น้องจำได้บ่ครับที่อาจารย์เพิ่นปล่อยมาหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนี่ครับจังซี่นี่ อาจารย์ยังให้ตัวเดิมครับผมห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง งวดที่งวดที่งวดที่ออกตัวนั้นออก
นี่เด้
ห้าศูนย์บอกงวดก่อนมั้ง
เบิ่งอันเก่ามาครับอาจารย์เบิ่งใจงวดงวดก่อนๆมาครับ
อืมงวดก่อนก่อนงวด
ครับ
ที่อาจารย์ให้ชุดหนึ่งห้าร้อยห้าสิบได้ไหม
ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ นี่นี่นี่สิบหกสิงหา
งวดวันที่สิบหกสิงหา
นี่
นะครับ
ตัวเดียวกันเลย
อาจารย์แล้วก็เด่น
แต่สามตัวบ่แม่น
แม่นนะครับ
โอ้ ครับอันอันนี้ของ สิบหกสิงหาเด้อครับเด้อ
ครับเดี๋ยวสิลง
สิบหกสิงหาอาจารย์เพิ่นให้ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเน้นหาหนึ่ง
วิ่งหา
เน้นหาหนึ่ง งวดนั้นมาออกตัวไหน ออกหาศูนย์บ่
ออกห้าศูนย์
ศูนย์หาเนาะ
ห้าศูนย์
หาศูนย์เลย
ห้าศูนย์
อืมห้าศูนย์
แล้วก็มาศูนย์หาบอกว่าหนึ่ง
นี่ไง
บ่มันออกงวดห้าศูนย์แล้วมันก็มาออก
ศูนย์หา
มันก็ออกอันนี้ได้เจ็ดห้าในงวด
เจ็ดหาบ่อ๋ออันนี้อันนี้งวดสิบหกเนาะ
สิบหกสิงหานี่สิบหก้สิงหากันหนึ่งกันยามันก็ออก
โอ เออเออเออนี่งวดงวดงวดที่ถือเต็มเต็มหาศูนย์
เจ็ดห้า อืม
แสดงว่าสามตัวนี้ยังวนเวียนอยู่ในอันหนึ่งหานี่ โอ้
ว่าสูตรมันต้องมันลงล็อกแต่ตัวหนึ่งก็ต้องมาตัวหนึ่งก็เป็นเลขสูตร
อันนี้ของวันที่สิบหกสิงหาเด้อพี่น้องอย่าจำอย่าจำผิดเด้อนี่สิบหกสิงหาเด้อนี่อย่าอย่าอย่าจำผิดห้ามมาเปรียบเทียบให้มันซื่อๆนะครับผมนะครับนะครับห้ามเปรียบเทียบมันซื่อมันอันนี้ต่อไปนี่ของงวดนี่นะครับผมสิบหกกันยาบัดนี้ขามมาแค่เดือนเดียวเด่น
อืม
แม่นบ่
เดือนเดียว
ขามมาเดือนเดียวเป็นตัวนี้
กันยา
นี่ นี่สิบหกกันยา นี่พี่น้องอู้นะครับผมนะครับ แอดแยกครับออนเนี่ยงวดนี้บ่คือแต่สิบสองโอ้ครับผมนะครับ อ่ะพี่น้องเฮานะครับผมอาจารย์นงปือเด้อแอดมินก็สิอธิบายคือเก่านะครับพี่น้องเฮานะครับผมขณะอาจารย์นงปือปล่อยออกมาครับผมแอดมินขออนุญาตชี้ด้วยครับขออนุญาตชี้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่แคปอยู่ต้องขออภัยเด้อขออนุญาตชี้ก่อน นะครับ ถ้าอหนองปือนะครับผมถ้าอหนองปือให้มาปุ๊บให้ เอฟ ซี เล็งไปที่ตัววิ่งเป็นหลัก นะครับ ให้เล็งไปที่ตัววิ่งเป็นหลักนะครับผมให้เล็งไปที่ตัววิ่งเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปจับเอาไปวิเคราะห์เอาสำหรับตัวนี้นะครับผมนะครับก็เข้ามาประมาณสามงวดสี่งวดเนาะนะครับบางทีก็หลุดขึ้นจังงวดเมื่อกี้หลุดเนาะงวดที่ผ่านมาขออาจารย์จับให้หลุดนะครับผมแต่มาเขาวิ่งสี่กับเก้า
นี่ครับ สี่กับเก้า
ครับสี่นี่อยู่หลักร้อยเก้านี่อยู่หลักสิบเนาะหน่วยหน่วยหลักหน่วยบ่ แม่นบ่
หลักหน่วยหลักหน่วย
สี่อยู่หลักสิบเก้าในอยู่
หลักหน่วย
สี่หลักสิบเก้าหลัก
หลักหน่วย
อืม
หน่วย
สี่อยู่สิบเก้าหลักหน่วยอืมนะครับผมนะครับ นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมงวดนี้นะครับให้พี่ให้น้องเขาเร่งไปด้วยครับเด้อเล็งไปที่ห้ากับหนึ่งผู้ใดมีหลักร้อยหลักสิบก็ไปจับใส่เอานะครับผมหรือท่านใดก็บ่อยากให้ตัดดอกครับผมหาหนึ่งหาสองนี่ อย่าไปตัดนะครับอาจารย์บอกให้เน้นหาศูนย์อีก อืมประวัติศาสตร์แล้วครับเลขงวดนี้ครับผม
เน้นห้าศูนย์
เน้นหาศูนย์ โอ้ครับพี่น้องนะครับ พระอาจารย์เลขวิ่งเน้นล่างหรือบนคะแอดมินเพิ่นถาม
มันก็มันขึ้นบนมาสามงวดแล้วงวดนี้ลงล่าง
งวดนี้น่าจะลงล่างเนาะ
งวดนี้น่าจะลงล่าง
จอบอกไงแล้วครับพี่น้องบัดที่นี่ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับจอบอกไงเลยบาทนี้ นี่ชัดเจนเลยเด้อครับผมเดี๋ยวเขียนลายเซ็นคนกับสร้างไว้ก่อนเดี๋ยวพาพี่น้องไปแคปเซ็นหัวมาจากคนกับสร้างเนาะไอ้ของพ่อ คน กับช้าง
มันตัวน้อยแถบใครที่อ่านออก
โอ้ลายเซ็นเนาะ
โอ้ใหญ่กว่านี้นะ อุ้ย
โอ้ลายเส้นเนาะ
น่าเช่นเลย
อ้าวซ้ำนี่แหละพอเวลาพี่น้องเป็นไปแชทเป็นเกษียณเนาะโอ้ คนกับสร้างตัวนี้ครับผมอยู่จังหวัดใดเนาะแอดผมอยู่สุรินทร์ครับผมที่ไหนครับเข้ามั่งครับงวดนี้งวดนี้ส่วนมากที่เขาวิ่งเด้อครับเด้อ นะครับงวดนี้ส่วนมากจะเข้าวิ่งเนาะ
อืม
นะครับส่วนมากจะเข้าวิ่งนะครับผมนะครับ นี่ต่อไปเอาแบบนี้อ่างพ่องมันก็ง่ายดี นี่เอาพ่องให้แบบนี้
โอ้ โอเคชัดเจน
ชัดเจนเนาะ ง่ายดี เจ็บที่ไว้พร้อมนะครับเจ็บที่ไว้พร้อมนะครับหกร้อยกว่าท่านตอนนี้นะครับเนาะตอนเย็นนะครับผมเราอาจจะได้ช่วยช้างนะครับผมในการไล่สดบอกบุญนะพี่บุญน้องเขาเด้อผู้ใดที่เข้ามานะครับก็ซอยป้อนอาหารสร้างเนี่ยนะครับเด้อนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมถ้าเกิดว่าทางแอดมินว่าผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือบอกว่าถือใจหลายๆท่านก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมแอดมินบ่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากเจตนาในการสื่อสารที่ให้พี่น้องเข้าใจเท่านั้นนะครับผมนะครับตัวเลขทุกตัวให้พี่น้องเฮากับพิจารณาเด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้ติดตามนะครับว่าแอดมินจะไปใส่มาใส่นะครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง